ถึงแม้โรงเรียนของเราจะมีเด็กนักเรียนชายเพียงแค่สิบหกคนแต่เราก็จะตั้งทีมฟุตบอล
ทีมฟุตบอล
ครูครับ พวกผมไม่อยากเข้าทีมฟุตบอลนะครับครูเพราะว่าเออฟุตบอลเป็นกีฬา
เป็นกีฬาของผู้ชายครับ
แล้วพวกเธอไม่ใช่ผู้ชายกันเหรอ
ไม่ใช่
แต่ถ้าพวกหนูเตะฟุตบอลให้ครูเนี่ย ครูต้องช่วยพวกหนูทุกคนอ่ะได้เป็น leader นะคะ
เธอมาถูกที่ แล้วก็ถามถูกคนแล้วล่ะ เพราะครู เป็น leader จุฬาธรรมศาสตร์มาก่อน
ตกลงจุฬาธรรมศาสตร์กันได้ค่ะครู
ทั้งสองมหาลัยนั่นแหละจุฬาปีธรรมศาสตร์ปี
น่ารักทุกคนเลยอ่ะ
ดูอ่านแล้วหลงความเห็นว่าเขียนเด็ดแต่มีอีกวันที่หนูยังเขียนบ่เสร็จเป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บอกกล้าบอก แต่หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรที่บอกให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอา
สาม
ใครชอบการแสดงชุดนี้ขอเสียงกรี๊ดอีกทีค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะ